เมื่อวานแก่งฟังเพลง K-pop Gen ใหม่ๆกับสามีแล้วก็พูดคุยแชร์กันว่าเออเพลงสมัยใหม่ก็สนุกดีนะดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยเน้นคำร้องเนาะแต่จะเน้นเป็น beat ไว้เต้นซะส่วนใหญ่จำได้ว่าสมัยที่ยังเด็กเวลาที่นั่งฟังเพลงอยู่แล้วตากับยายหรือพ่อแม่จะชอบพูดว่าเพลงอะไรฟังไม่เห็นรู้เรื่องเลยตอนนั้นได้ยินแล้วก็รู้สึกว่าขำมากๆเลยอะมีตอบกลับไปนะว่าทำไมจะฟังไม่รู้เรื่องสนุกออกแต่ตอนนี้แก่งเริ่มรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นแล้วเพื่อนแก่งบอกว่าอาการแบบนี้คืออ่อมแก่นะคะพอสามีได้ฟังเขาก็ตอบกลับมาว่าก็พวกเราอะมัน Gen Millennial แล้วแก่งได้ยินก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เธอน่ะ Gen นั้นส่วนฉันน่ะ Gen Y คือแก่งเคยเห็นคอมเมนต์ที่มีคนเม้นต์มาว่าแก่งหน้าแก่กว่าสามีบ้างละอายุเยอะกว่าสามีบ้างละที่จริงแล้วเขาอายุเยอะกว่าแก่งเจ็ดปีนะคะแต่ที่บ้านเขาคงมียีนหน้าเด็กอะเพราะว่าหน้าเด็กกันทั้งบ้านเลยอย่างพ่อแม่เขาก็จะแปดสิบแล้วแต่แก่งว่ายังดูดีกันอยู่เลยนะเออเดี๋ยวกลับมาที่เรื่อง Gen ก่อนพอแก่งบอกไปว่าแก่งอะ Gen Y จ้าสามีเขาก็ตอบกลับมาว่าเธอมันอันเดียวกันแก่งก็เถียงอีกว่าไม่ใช่เลยลอง search Google กะแบบจะโชว์หลักฐานมัดตัวว่าฉันถูกแน่ๆสรุปข้อมูลใน Google บอกว่า Gen Y หรือที่เรียกกันว่า Millennial เป็นกลุ่มคนที่เกิดประมาณปีพศสองห้าสองสามถึงสองห้าสี่ศูนย์คือพอได้รู้แล้วช็อกเลยอ่ะเพราะว่าแก่งอะชอบล้อสามีประจำแบบว่าเออเธอคนละ Gen กับฉันแบบเนี้ยช่วยบอกทีว่าแก่งไม่ใช่คนเดียวที่ไม่รู้เรื่องนี้
Pepper
Pepper ที่แปลว่าพริกไทยอะ Pepper
Pep
Pepper lunch
Pepper Lunch
L แม่ L lunch
Lunch
แบบว่ามันเหมือนข้าวผัดแหละข้าวผัดน่ะอารมณ์แบบข้าวผัดแฉะๆหน่อย
อืมหอมหอม
แต่ที่จริงมันต้องใส่เนื้อแต่บ้านเราไม่มีแล้วก็เอาที่เรามี
อ่าลองก่อน สตาร์ทเครื่องด้วยเนื้อ อืม เข้าเนื้อแสดงว่าข้าวก็ต้องอร่อย
เวลาเขาเสิร์ฟเขาจะเสิร์ฟในไอ้กระทะร้อนๆน่ะ
อืม <laughs> อันนี้ก็ร้อนมากเลย
โอ้ย
อืม ปกติอะถ้าให้แม่ผัดข้าวต้องไม่แฉะ ต้องผัดจนน้ำมันมันแห้งทั้งหมดเลยอะเพราะแม่มีความรู้สึกว่าข้าวผัดข้าวผัดที่มันแฉะ มันไม่ใช่ข้าวผัด
แม่ว่าหลานจะชอบปะ
อืม ชอบมาก
ทุกคนเยิ้มๆเลยอู้ว้า
<laughs> ไข่กินไข่ ไข่แบบที่แม่มากเลยได้เนี่ย อืม รีวิวแบบจริงใจ รสชาติได้ทุกอย่างดูดูดีดูน่ากินมากเลยอะแต่แม่อาจจะยึดติดอยู่กับข้าวผัดภาพข้าวผัดเก่าๆแม่ให้แปด
ได้ไม่เป็นไรแต่เมนูนี้สามีแกงให้สิบนะ
ฮัลโหลลูกเขย ได้ยินข่าวว่าเมนูนี้ลูกเขยให้สิบแม่ยกให้ไปเลยจ้า มันแฉะแม่มักข้าวผัดแบบแห้งๆ แต่อร่อยแต่อร่อย Pepper
Pepper lunch
Pepper
Pepper lunch.
Pepper Lunch โอเคค่ะทุกคนอร่อยมากเลยขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย